โอเคก็ขอกราบทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับผมโยโรเกมเมอร์ วันนี้มาเสียงเล็กน้อยซอยซิกนิดหนึ่ง เนื่องจากเป็นเกมผี แสนน่ากลัว Poppy Playtime Chapter หนึ่ง Poppy Playtime Chapter หนึ่ง ในมือถือนะครับผม ใน พี ซี ไม่ได้เล่นนะครับ Chapter หนึ่งจะเป็นยังไง จะรอดไหม ไปดูกัน
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime!
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just two ninety-nine a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
Poppy Playtime จดหมายที่ถูกส่งมาหาเราตามหาเพื่อนร่วมงาน อะไรครับผมก็ถึงแล้วนะ อ่ะ ไปกัน ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ห้องไปเอาเก็บเพกซึ่งเราก็จะ ก็จะทำการ ใส่รหัส ไปกัน เทปนะครับ เทปนั่นเอง Playtime และนี่คือ Grab Pack The Jaws is Winning คุณสามารถใช้มันได้แบบ รากมัน สะมันมีแรงดึงมหาศาล ที่สามารถดึงของมาหาเราได้ และการเปิดสิ่งของนู่นนี้นั่น ซึ่งเป็นอะไรที่ดึงแต่ระวัง คุณห้ามเอาไปใช้กับหัวเพื่อนคุณไม่งั้นมันจะหลุดออกมา และยังใช้ ใช้ในการซ่อมไฟได้ โดยการทุบไปอยู่กับเสาและติดอีกอันหนึ่ง ที่คุณ คุณต้อง Playtime อืม ว้าว นี่น่าจะเป็นแก๊ปแพ็คนะครับผม นี่ก็น่าจะเป็นแก๊ปแพ็คนะ โอเค ใช้ได้แบบลื่นไหล อันนี้อะไร ฮักกี้วอกกี้ ผมก็ไม่เคยดู เรื่องนี้นะ ผมเห็น chapter สามแล้วออกมาดัง เห็น chapter สามออกมาดังๆผมเลย ผมเลยเออลองเล่นดูนะ แล้วก็จะเล่นตั้งแต่ ไล่ไปตั้งแต่ chapter หนึ่งถึง chapter สามเลย เดี๋ยวอันนี้ chapter หนึ่งก่อนนะครับทุกคน โอเค โอ้ นี่มันชื่อว่าอะไร ผมไม่รู้ ใครรู้ชื่อมันช่วยบอกผมด้วยนะ หนึ่งเก้าสี่เก้า น่าจะต้องไปตรงนี้ อ้าวทำไมเปิดไม่ได้เนี่ย ทำไมมันเปิดไม่ได้ เออ เดี๋ยว คุณแจมาได้ไง ไอตัวอย่างเริ่มเกมนี่ ป๊อปปี้ใช่ไหม นี่ไงครับเป็นไฟที่เราดูในตัวอย่าง อ๋อทำอย่างนี้ แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้ อ่า เสร็จแล้ว เออ เออเดี๋ยว ไอตัวฟ้าหาย ตัวฟ้านี่ เอ่อ ชื่ออะไร ชื่อฟ้าหรือเปล่า ชื่อแบบบูอะไรแบบเนี้ย โอเค สามารถไปได้แล้ว เออ นั่นมัน มือของไอตัวฟ้าไม่ใช่เหรอทุกคน โอ้โอ้ เออเสียงอะไร ยังไงตัวฟ้า จากที่เออดูผ่านๆจาก ชัตเตอร์สามที่ไปดูคนอื่นเล่น น่าจะแบบ ฮักกี้เปล่าฮักกี้วอกกี้ใช่ไหมทุกคน ใครรู้ก็บอกด้วยนะ อะไรเนี่ย อ้าว เก็บ อันนี้อะไร เอออ๋อ เราเก็บเข้ามาแล้วมาใส่ตรงนี้ เฮ้ย นั่นไงสีเหลืองทุกคน ก็ สีเหลือง อ่า ได้มาแล้วนะครับ อ่า อุ๊ย สีแดงทุกคน อ่า เหลือสีอะไร เออ เดี๋ยว อุ๊ย สีเขียวด้วย ได้ครบแล้วนะคุณ แล้วจะขึ้นไปยังไงอ่ะ เออ ขึ้นไปยังไง นี่ เอ่อ Candy Cat นะ เนี่ย Candy Cat ตรงนี้ อ๋อ ไอ้นี่ชื่อ Candy Cat นี่อะไร อุ้ย เปิดได้ทุกคน ขึ้นมาทางเดิมนะ มาดูกัน มันมีอะไร อ๋อ ไปตรงนู้นแล้วไง ไปเอาอะไร มือเหรอ มือสีแดง เราจะได้มืออีกข้างหนึ่งทุกคน มือสีแดง โอเค โอเค อยู่ในท่อละ นี่อะไร น่าจะเป็นตรงจ่ายไฟ ขึ้นไปไม่ได้ เฮ้ย ขึ้นไปไม่ได้แต่ตรงนี้มีเสาไฟตรงนี้ โอ้ นั่นไง ตรงจ่ายไฟ โอเค ได้มาแล้วนะทุกคน แล้วก็ใส่ตรงนี้ ยังไงต่อ ประตูตรงนี้เปิด มันจะพาเราไปไหนเนี่ย อ๋อ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ๊ย วาย โอ๊ย โอ๊ย อะไรอ่ะ มันจะเป็นที่ผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งเลย มีทางให้ขึ้นด้วย ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ครับทุกคน จะไปยังไง ตรงนี้มันจะมีที่ให้จับ อันนี้คือตรงจ่าย อันนี้คือตรงนี้แล้วก็ ดึงมา มีสองเสาตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ โอเค มาดูกัน ไปไม่ได้ หรือว่าเราต้อง แล้วก็ไปตรงนี้เลย โอ้ใช่ได้ด้วย ว่ากระดูกหัก ไปก็มาตรงนี้ แล้วก็ โอ้ ตื่นแล้ว อันนี้ คืออะไร ปล่อยของไปผลิตเหรอ โอเค รอ ตอนนี้น้องแมวมาแล้ว มันจะเป็นแมวผึ้งนะครับ โอเค ได้มาละ เอามาใส่ตรงนี้ เราจะเข้าไปในเงามืดนะครับทุกคน อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย อะไรอะ ไปไหนอะ ไปไหน ไปไหนอะ ไปไหนอะ มันต้องไปไหนอะทุกคน เฮ้ยตรงนั้นเปิด ไปตรงนี้หรือเปล่าทุกคน โอ้ อุ๊ย มันวิ่งผ่านหน้าเรามากินนี่ อุ๊ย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  ตกใจหมด วิ่ง ลงไปด้านล่างเออแล้วก็วิ่งมาตรงนี้ สไลเดอร์ลงไป ไปไม่ได้ทางนี้ โอ้อะไรเนี่ย ไปเร็วๆ โอ้ไปไม่ได้ โอ้โห อะไรเนี่ย เอาแล้วนะทุกคน ไป เสียแล้วเสียแล้ว เดี๋ยวขอเงียบตั้งสมาธิหน่อย เชี่ย อุ้ย อุ้ย โอเค รีบไป รีบไป เร็ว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  ไปไม่ได้ อะไร อะไร นี่เหรอ เออ ไม่ ไม่ ฮักกี้ โน ฮักกี้ไปแล้ว อะไรกันเนี่ย เสียใจ โอ้ฮักกี้ตกลงไปได้ไงเนี่ย เฮ้ย ดอกไม้ตรงนี้เหมือนกับ เอ่อ ตรงที่เราเจอในตอนแรกเลย ต้องเข้าไปในนี้เหรอ เข้ามาแล้วมัน ดูแปลกๆ ว้าว มันเหมือนไม่ใช่โรงงาน โอ้โห คือเราต้องเปิดเหรอ คือต้องเปิดจริงๆ โอ้ วัด
You opened my case.
วัดตะ โอ้ แล้วก็ สำหรับแค่นี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ กับ chapter ที่สอง chapter ที่สองจะมาแน่นอนครับ